ในส่วนของพลังงานนะฮะท่านสมบูรณ์กิจกรรมจิตอาสา ภารกิจหลักก็หนักอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือการบริการพี่น้องประชาชนยังไงบ้างฮะในส่วนของกระทรวงพลังงาน
ครับก็ในช่วงของกิจกรรมในเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนในในปีนี้เนี่ย ทางกระทรวงพลังงานก็จัดงาน กิจกรรมจิตอาสาพลังงาน
ครับ
ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้เพื่อประชาชนซึ่ง ในในส่วนของกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ได้มีการจัดเรียกว่าเป็นกิจกรรมตลาดนัดพลังงาน
ฮะ
เป็นการจัดกิจกรรมในลักษณะของการจัดออนไลน์นะเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเครือข่ายที่เป็นพลังงานจังหวัดหรือว่าสำนักงานพลังงานจังหวัดเนี่ยอยู่ในครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบหก
ครับ
จังหวัดทั่วทั่วประเทศนะซึ่ง ข้าราชการในในส่วนภูมิภาคทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยเราก็มีการประสานกับผู้นำชุมชนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆที่จะ
อืม ฮะ
ไปส่งเสริมในเรื่องของการลดใช้พลังงานในการผลิตภัณฑ์ ของเกษตรกรรมต่างๆนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ย เรา ในตลาดนัด ออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีการนำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการผลิตในชุมชนต่างๆเหล่านี้เอามาไลฟ์สด
ฮะ ครับ
ขายนะผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เป็นการส่งเสริมให้ทางชุมชน ต่างๆเนี่ยมีการสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ที่ทางกระทรวงพลังงานเนี่ยได้ไปส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆนะรวมถึงพี่น้องประชาชนหรือคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถเข้าถึงแล้วก็รู้จักผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากชุมชนต่างๆเหล่านี้
ให้ดูตัวอย่างนะท่านรองสมบูรณ์เนี่ยที่เราเอามาตั้งให้คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับก็ ครับก็จะมีมีตัวอย่างครับก็ก็อย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเป็นกาแฟนะเป็นกาแฟ
อันนี้แหละฮะ กาแฟชุมพร
จากชุมพรอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลด้วยนะฮะรางวัลของ
ครับ ฮะ
โอท็อป ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางกระทรวงพลังงานได้ไปส่งเสริมรวมถึงกล้วยตากนะฮะ
อืม กล้วยตากเหมือนทุกที่มีกล้วยตากนะท่านรองสมบูรณ์
กล้วยตากฮะ ใช่ฮะ ในในกิจกรรมส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงพลังงานไปส่งเสริมเนี่ย
ฮะ
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆเนี่ยที่เราไปส่งเสริมเนี่ยเรียกว่า มีการนำ กิจกรรมเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการลดใช้พลังงานการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานต่างๆเนี่ยโดยปกติเนี่ยกรณีของการตากกล้วยเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ย
อืม ฮะ
ถ้าเราตากตามธรรมชาติก็จะใช้เวลานานครับประมาณ หกถึงเจ็ด
อืม
วัน
ใช่รอแดดนี้ใช่ไหมฮะท่านรอง
กว่ากว่าที่จะแห้งแล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าตากตามธรรมชาติเนี่ยก็จะมีพวกฝุ่นละอองหรือแมลงมาตอมมาเกาะได้ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเราไปส่งเสริมเรื่องของการใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะซึ่งเป็นระบบปิด ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยมีความสะอาดนะฮะแล้วก็ระยะเวลาในการอบเนี่ยก็ใช้เวลาลดลงครึ่งหนึ่งจากจากเดิมที่เราตากตามแสงแดดธรรมชาติเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ
ครับ
หกถึงเจ็ด วันแต่ถ้าเป็นใช้ตู้อบแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน
ฮะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยก็จะสะอาดนะถูกสุขอนามัยนะฮะ
ก็คือว่ายังไงก็ตามในกิจกรรมต่างๆที่เราส่งเสริมของกระทรวงพลังงานคือ พลังงานมันมีเนี่ยทำยังไงใช้ประโยชน์จากพลังงานให้คุ้มค่ามากที่สุด และทำอย่างไรใช้เวลาน้อยที่สุดเพื่อเวลาคำนวณมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยใช้พลังงานคุ้มค่า
ครับ
ได้ประโยชน์เยอะ อันนี้คือส่วนสำคัญนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานแน่นอนว่าพลังงานณขณะนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของที่เป็นผลกระทบไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ความขัดแย้งรัสเซียยูเครนไม่พูดถึงไม่ได้นะ
ครับ ใช่ครับผมครับ ครับ ครับ
น้ำมันแพงขึ้นมา
ใช่ครับ
ตอนนี้ส่งผลกระทบไปหลากหลายวงการทีเดียวนะครับรวมทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคด้วย
ครับผมครับ